สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีซ โดยเนื้อหาที่เราจะมาอัปเดตกันในวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของมังงะวันพีซ โดยจะเป็นสปอยเนื้อหาเพิ่มเติมในตอนที่ 1001 โดยชื่อตอนในตอนนี้จะมีประมาณว่า การต่อสู้ตัดสินของเหล่าสัตว์ประหลาดที่โอนิกาชิมะ โดยภาพหน้าปกนั้นจะเป็นภาพของจินเบย์ที่กำลังนอนบนแมงกะพรุน โดยเนื้อหาในตอนนี้เริ่มมาหลังจากที่ไคโดถูกลูฟี่นั้นต่อยด้วยท่าเกียร์ 3 เดดล็อก โดยในตอนนั้นไคโดนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก ที่หมัดของลูฟี่นั้นสามารถสร้างความเสียหายกับเขาได้ โดยโซโลที่มองอยู่นั้นก็ได้พูดนะว่า นั่นคือฮาคิที่นายได้เรียนรู้มาจากตาแก่ที่วาโนะสินะ ส่วนกัปตันคิดเมื่อได้เห็นนั้นก็พูดนะว่าฮาคินั่นมันอะไรกัน แค่การโจมตีด้วยหมัดใส่ไคโดเนี่ยนะ โดยไคโดที่โดนลูฟี่ต่อยนั้นก็ได้คิดกับตัวเองนะว่า ไอ้เจ้าเด็กบ้านั้นเพิ่งแพ้ฉันไปที่คูรีเมื่อไม่นานมานี้ แต่ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น มันควรจะมีเพียงแค่ไม่กี่คนในโลกนี้สิ ที่สามารถต่อกรแล้วก็สู้กับฉันได้ ไอ้เจ้าเด็กนั่นมันคิดว่ามันเป็นใครกัน และหลังจากนั้นไคโดนั้นก็ได้มองไปที่ลูฟี่ และสิ่งที่ทำให้ไคโดนั้นต้องตกใจนั่นคือ ด้านหลังลูฟี่นั้นเป็นเงาของโรเจอร์ หนวดขาวโอเด้ง และก็ล็อกดีซีเบกที่เป็นเงาดำๆอยู่ข้างหลังเขา แต่ว่าหลังจากนั้นไคโดนั้นก็ได้ลุกขึ้นมา และก็ได้ใช้กระบองของเขานั้นฟาดไปที่ลูฟี่อีกครั้ง แต่ว่าในครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมเพราะลูฟี่นั้นสามารถมองเห็นอนาคต ก็เลยทำการหลบการโจมตีของไคโดได้สำเร็จ แต่ด้วยความที่ว่าความเร็วของไคโดนั้นสูงมาก มันก็เลยทำให้ลูฟี่นั้นหลบไม่พ้นบางส่วน จนทำให้บริเวณหัวของลูฟี่นั้นมีเลือดไหลออกมา หลังจากนั้นไคโดก็เลยชมเชยลูฟี่นะว่าเก่งมาก ที่แกสามารถหลบการโจมตีครั้งนี้ได้ หลังจากนั้นบิ๊กมัมก็เลยใช้ท่าไฟในการโจมตีลูฟี่ ก่อนที่ลูฟี่นั้นจะลุกขึ้นมา ซึ่งโซโลไม่เห็นแบบนั้นก็ได้พุ่งเข้าไป และทำการใช้ดาบของเขานั้นผ่าโพเมทิอุสขาดเป็น2ท่อนด้วยวิชาผ่าเพลิงของคินามอน ซึ่งโซโลก็ได้บอกนะว่า เขาจำมันมาจากตอนที่คินามอนใช้ในตอนนั้น หลังจากนั้นไคโดก็เลยเข้ามาโจมตีลูฟี่ แต่ว่าลอนั้นก็ได้ใช้แชมเบิลในการวาร์ปลูฟี่มาหา ซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนั้นลอนั้นก็จะโกรธเป็นอย่างมากนะฮะ เพราะว่าเขานั้นมาที่นี่เพื่อตั้งใจจะมาช่วยคินามอน แล้วก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ลอ เขานั้นจะยอมทำตามคำพูดของลูฟี่ กัปตันคิดเมื่อเห็นแบบนั้นก็ล้อเลียนลอนะฮะ ว่าลอนั้นเป็นลูกน้องของลูฟี่ไปแล้ว และเขายังบอกอีกด้วยนะว่าเขาไม่สนใจหรอกว่าพวกกระจอกจะมาเข้าร่วมทีมหรือไม่ และหลังจากนั้นบิ๊กมัมนั้นก็ได้ใช้ท่าไฟใหม่นะฮะ ที่เป็นไฟ3ลูกโจมตีไปที่พวกลูฟี่ ลูฟี่เมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยตะโกนขึ้นมานะว่า ถ้าเกิดว่าใครโดนไฟนั้นเป็นคนแรกนะ ก็เป็นพวกกระจอกไปก็แล้วกัน ลอแล้วก็กัปตันคิดเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยตะโกนออกมานะว่า ใครมันจะไปเล่นเกมบ้าๆของแกกันล่ะ แต่ว่าเมื่อลูกไฟของบิ๊กมัมนั้นใกล้เข้ามา ทางลูฟี่ลอแล้วก็กัปตันคิด พวกเขาทั้ง3คนนั้นก็ต่างหลบกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ทั้งที่บอกเอาไว้แล้วนะว่าแต่ละคนนั้นจะไม่เล่นเกมของลูฟี่ ส่วนทางด้านโซโลในตอนนั้นก็ได้เอาผ้าคาดหัวแล้วก็บอกคิลเลอร์นะว่า อย่ามาขวางทางฉันล่ะคามาโซ เพราะว่าโซโลนั้นจำคิลเลอร์ได้จากเสียงหัวเราะ ซึ่งคิลเลอร์ในตอนนั้นที่หยิบมีดประจำตัวขึ้นมาก็ได้บอกนะว่า ถ้าฉันมีอาวุธนี้ในตอนนั้นแล้วก็ แกคงจะตายไปแล้วแหละ โซโลก็เลยบอกนะว่ายังไงซะผลลัพธ์ มันก็คงจะเหมือนเดิมนั่นแหละ และหลังจากนั้นโซโลนั้นก็ได้ใช้วิชาสามดาบพุ่งเข้าโจมตีไคโดพร้อมกับคิลเลอร์ แต่ก็ดูเหมือนว่าไคโดในตอนนั้นจะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย และแถมยังยิ้มแล้วก็บอกอีกด้วยนะว่า พวกแกก็ทำได้ดีเหมือนกันนี่ ซึ่งโซโลไม่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกนะว่า ฉันต้องปลดปล่อยพลังของเอ็นมาให้มากกว่านี้ และหลังจากนั้นลูฟี่รอแล้วก็คิด ก็กลับมารวมกันแล้วก็โจมตีไคโด โดยไคโดนั้นก็บอกบิ๊กมัมให้รอก่อน เพราะว่าเขาต้องการจะเห็นพลังของพวกลูฟี่เต็มที่ โดยลูฟี่ในตอนนั้นก็ได้ใช้ท่าของกัน ส่วนลอนั้นก็ได้ใช้ลูมในการเรียกหินจำนวนมากออกมา และทางด้านกัปตันคิดนั้นก็ได้ใช้ท่าใหม่ นั่นคือพังลอตเทน พังไว้ โดยจะเป็นการสร้างหุ่นตัวใหญ่ที่เป็นรูปหัวกะโหลก ทำการบดขยี้ไคโดด้วยมือทั้งสองข้าง ซึ่งในขณะเดียวกันบิ๊กมัมในตอนนั้นก็ได้หัวเราะจากด้านบน แล้วก็ได้เปลี่ยนนโปเลียนให้กลายเป็นดาบเพลิง ส่วนไคโดหลังจากนั้นก็ได้กลายร่างเป็นมังกรแล้วก็บินขึ้นมา ซึ่งด้านหน้าของลูฟี่ในตอนนั้นก็จะเป็นไคโดในร่างมังกรนะฮะ ที่อยู่กับบิ๊กมัมที่ลอยอยู่บนฟ้า และหลังจากนั้นไคโดนั้นก็ได้บอกนะว่า มันน่าเสียดายที่ฉันต้องฆ่าพวกแกทุกคน แต่ว่ามันก็ช่วยไม่ได้หรอก เอาไว้หลังจากที่พวกแกตายเนี่ยฉันค่อยเอาลูกเรือของแกทั้งหมด พร้อมกับสมบัติทั้งหมดแล้วก็โพนิกิมากันละกัน เพราะว่าใครก็ตามที่ชนะในการต่อสู้นี้ได้นะอีกแค่เพียงไม่กี่ก้าวก็จะได้เป็นราชาโจรสลัดยังไงล่ะ และเนื้อหาสปอยวันพีชในตอนนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ซึ่งอาทิตย์หน้าวันพีชงดนะฮะ โอเค และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ